วันนี้ตุ๊จะพามาคาเฟ่เปิดใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับคาเฟ่ลาลูแบร์สถาปัตยกรรมตะวันตกผสมกลิ่นอายอยุธยา คาเฟ่ที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย เข้ามาด้านในเราก็จะได้กลิ่นเมล็ดกาแฟคั่วหอม ผสมผสานความเป็นไทย เมนูเค้กโฮมเมดที่ทำสดวันต่อวันนำวัตถุดิบไทยมาต่อยอด ส่วนเครื่องดื่มแต่ละเมนู รสชาติก็จึ้ง ราคาเข้าถึงง่าย ตรงคอนเซปต์เลยที่เขาว่า คาเฟ่ของอยุธยา คนอยุธยาก็ต้องเข้าถึงได้เช่นเดียวกัน และจุดถ่ายรูป up story IG วันนี้ บอกไว้เลยว่าจึ้งจับใจมากแม่ เอกลักษณ์ความเป็นตะวันตก สถาปัตยกรรมตะวันตกผสมกลิ่นอายอยุธยา โอ้โห ที่มาของคาเฟ่เนี้ย จุดกึ่งกลางนะเขาเป็นเรือนไทย อายุนับร้อยปี ที่ปกคลุมไปด้วยสถาปัตยกรรมงดงาม แบบตะวันตกชวนหลงไหลสุดๆเลยคุณ และอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้ คือจุดถ่ายรูปริมน้ำนั่นเอง ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยวคาเฟ่ลาลูแบร์ได้ เขาเปิดทุกวัน 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา อยู่เส้นหลังเกาะเมืองวอคอ หรือจวนผู้ว่าเก่า